สำหรับส่วนแรกที่เราจะทำนะคะก็คือนำเอาบทคัดย่อเนี่ยมาใส่ในหน้าเว็บของเรานะคะโดยใส่ไว้ในหน้าหลักซึ่งหน้าหลักนี้นะคะเราจะต้องคลิกเข้าไปในปุ่มบทความใหม่ เราจะพบหน้าที่สามารถใส่ข้อมูลนะคะแล้วก็จะมีเมนูด้านบนเนี่ยเอาไว้สำหรับปรับแต่งฟอนต์ตัวหนาตัวเอียงสีของฟอนต์หรือว่าจะมีลิงก์ไปยังที่อื่นๆก็ได้นะคะอ่ะทีนี้อันดับแรกเนี่ยเราจะทำการตั้งชื่อก่อนนะคะว่าหัวข้อนี้คืออะไรนะคะก็พิมพ์ไปเลยนะคะบทคัดย่อ หลังจากนั้นนะคะให้ไปทำการ Copy ข้อมูลนะคะที่เป็นบทคัดย่อ ทีนี้ในกรณีที่เราทำไปแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้โครงการของเราอะค่ะยังไม่เสร็จนะคะเราสามารถเอ่อ เว้นไว้ก่อนได้ อ่ะพอเราวางเสร็จปุ๊บนะคะก็จะมีการปรับแต่งอ่ะสมมุติว่าตัวนี้เป็นบทคัดย่อที่เสร็จเรียบร้อยนะคะหากต้องการเปลี่ยนสีนะคะทำแถบดำเปลี่ยนสีได้เลยนะคะ อ่ะเป็นตัวหนาตัวเอียงได้หมดนะคะทีนี้อาจารย์แนะนำว่าไม่ต้องเปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะคะให้ใช้ฟอนต์ที่มีมาเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยข้อกำหนดก็คือในทุกทุกหน้าจะต้องมีการแทรกรูปลงไปนะคะวิธีการแทรกรูปก็คือเราจะมาคลิกเมาส์ที่ปุ่มแทรกรูป หลังจากนั้นเนี่ยจะมีหน้าต่างเพิ่มรูปขึ้นมาให้เลือกไฟล์ พอเลือกไฟล์เสร็จนะคะเราก็ไปเรียกรูปมานะคะว่าเราจะเอารูปไหนนะคะเข้ามาอยู่ในหน้าเว็บของเรานะคะ รอโหลดสักแป๊บหนึ่ง เมื่อได้รูปแล้วคลิกที่รูปแล้วคลิกที่เพิ่มรายการที่เลือกเราจะเห็นว่ารูปนะคะได้เข้ามาอยู่ในหน้าของเราเรียบร้อยแล้วหากต้องการเปลี่ยนแปลงขนาด ให้เราคลิกเมาส์ไปที่รูปเลยค่ะ เขาจะมีคำสั่งอยู่นะคะว่าขนาดเล็กปานกลางใหญ่ใหญ่พิเศษนะคะเช่นอาจารย์เลือกเป็นใหญ่นะคะก็ ขนาดของรูปก็จะใหญ่มากขึ้นนะคะมีจัดกลางชิดซ้ายชิดขวาหรือถ้าเราไม่เอานะคะให้คลิกปุ่มนำออกได้เลยนะคะก็เลือกไปตามความเหมาะสม หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อแทรกข้อมูลและรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้คลิกปุ่มบันทึก และเผยแพร่ค่ะ จะมีข้อความที่ขึ้นมาเป็นบทคัดย่ออยู่ตรงนี้นะคะทีนี้หากต้องการแก้ไขก็คลิกเข้าไปที่แก้ไข โอเคนะคะแล้วก็แก้ไขตามปกติแล้วก็อัปเดต ต่อไปนะคะ เราจะทำในส่วนฝั่งซ้ายมือนะคะ ซึ่งเป็นเมนูนะคะ จะอยู่ในส่วนของหน้าเว็บนะคะ ก็จะมีหัวข้อหลักการเหตุผลวัตถุประสงค์เป้าหมายนะคะ ตามที่อาจารย์กำหนดเลย ทีนี้ถ้าจะทำข้อมูลตรงนี้นะคะ กลับไปที่ตัวสร้าง Blog นะคะ เราจะเห็นคำสั่งหน้าเว็บนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นจะมีปุ่มนะคะ หน้าเว็บใหม่ ให้คลิกไปเลยค่ะ หน้าเว็บใหม่ อันนี้นะคะ อันดับแรกเนี่ย เราจะสร้างข้อมูลหรือหัวข้อที่เป็นหลักการและเหตุผลนะคะ ก็พิมพ์ไปเลยนะคะ หลักการและเหตุผล หลังจากนั้นค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราไปเปิดหน้าจอ Word ของเรามานะคะ แล้วเอาหลักการและเหตุผลของเราที่เราได้เขียนไว้ในบทที่หนึ่ง Copy นะคะ แล้วก็นำมาใส่ สามารถทำการปรับข้อมูลข้อความหรือว่าเราอยากจะนำเอารูปมาแทรกไว้ข้างบนก็ได้เหมือนกัน แทรกรูป เลือกไฟล์ เลือกรูปนะคะ คลิกที่รูป แล้วก็เพิ่มรายการที่เลือก ก็จะปรากฏเป็นรูปแบบนี้นะคะ จากนั้นทำการบันทึก เผยแพร่ ตามนี้เลยค่ะ ตัวถัดไปนะคะ เราจะเอาวัตถุประสงค์มาใส่ ก็คลิกที่หน้าเว็บใหม่ แล้วก็พิมพ์ลงไปนะคะ วัตถุประสงค์ จากนั้นเหมือนเดิมค่ะ ให้ไปเปิด หน้าของข้อมูลลงมานะคะ แล้วเราทำการ Copy วัตถุประสงค์เข้ามาใส่ จัดแต่งรูปแบบให้เรียบร้อยนะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีการแทรกรูปนะคะ รูปเนี่ยให้นำรูปที่สอดคล้องหรือว่าเป็นรูปที่เราถ่ายจากการที่เราทำโครงงานตัวนี้นะคะ มาใส่ อาจารย์ขอสมมุติเป็นรูป รูปอื่นนะคะ สามารถปรับขนาดได้นะคะ ใหญ่เล็กปรับได้เลยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ บันทึกเผยแพร่ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีตอนนี้นะคะ มีหลักการ แล้วก็มีวัตถุประสงค์ ตัวต่อไปทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือหน้าเว็บใหม่ แล้วก็พิมพ์ข้อมูลลงไปนะคะ แทรก ข้อความ แทรกรูปภาพ จัดตำแหน่งอะไรต่างๆให้เรียบร้อย แล้วก็บันทึกเผยแพร่ จากนั้นทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบหัวข้อที่ต้องการเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการแสดงผลของตารางใน Blog นะคะ ในส่วนของผลการดำเนินงานนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยข้อมูลที่แสดงผลตรงนี้จะเป็นตาราง ซึ่งถ้าเรา Copy ตารางมานะคะ จะทำให้การจัดรูปแบบเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นัก อาจารย์ขอแนะนำวิธีการนะคะ ก็คือว่า ให้เราทำการแคปหน้าจอของตัวข้อมูลนะคะ สมมุติว่าเราต้องการนำตารางที่ สี่ขีดสอง นะคะ มาแสดงผลนะคะ ให้เราทำการ print screen หน้าจอนะคะ แล้วก็จะไปตัดใน Photoshop เอาไปตัดใน Paint เอาไปตัดใน Word หรืออะไรก็ได้ค่ะ ตามแต่นะคะ เราก็จะต้องทำการเซฟรูปนี้ไว้นะคะ เราไม่สามารถนำไปคัดลอกแล้วก็เอาไปวางได้ เนื่องจากวิธีการแทรกรูปนะคะ เราจะใช้วิธีการที่คลิกปุ่มแทรกรูป จากนั้นนะคะ เราก็ทำการเลือกไฟล์เหมือนเดิมนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะของหน้าตาที่เป็นตารางแบบนี้มา ใหญ่ไปเล็กไปเราสามารถปรับให้มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็บันทึก เผยแพร่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการแทรกคลิปสื่อการสอนที่อยู่ในรูปแบบของ YouTube นะคะ วิธีการก็คือให้เราไปเปิดวิดีโอ YouTube มาก่อนนะคะ จากนั้นคลิกที่คำว่าแชร์ แล้วก็เลือกฝังนะคะ เราจะพบว่าจะมีโค้ดของ เอ่อ เอช ที เอ็ม แอล อยู่นะคะ ให้ Copy มาเลยค่ะ หลังจากนั้นให้วางโค้ดในส่วนของหน้า เอช ที เอ็ม แอล นะคะ สังเกตเห็นว่าจะมีรูปแบบของคลิปวิดีโออยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็บันทึกแล้วก็เผยแพร่ หลังจากนั้นเนี่ยสามารถดู Blog ได้เลยค่ะ หน้าจอนี้นะคะจะเป็นหน้าจอที่เราสร้างหน้าเว็บใหม่เพื่อเป็นเมนูนะคะ ครบทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าบางคนมีคำว่าฉบับล่าง อยู่ทางด้านขวามือเป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราไม่สามารถเอาข้อมูลตรงนี้ไปแสดงผลได้ วิธีการก็คือให้เข้าไปที่แก้ไขนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วคลิกปุ่มเผยแพร่อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมคะว่าคำว่าฉบับล่างนะคะก็จะหายไป พร้อมจะนำเข้าไปแสดงผลในหน้าจอของ Blog เรียบร้อยแล้วนะคะ ลองคลิกที่เมนูบทความนะคะ เราจะเห็นเป็นบทคัดย่อ ส่วนตรงหน้าเว็บนะคะ ก็จะเป็นหน้าเว็บที่เราสร้างเป็นเมนูทั้งหมด ถ้าต้องการดูการแสดงผลนะคะ ให้ไปคลิกที่ดู Blog เลยค่ะ ตอนนี้นะคะบทคัดย่อแล้วก็พวกรูปภาพนะคะ จะมาแสดงผลแล้วนะคะ จะมีการแสดงวันที่ที่เราอัพข้อมูลอัตโนมัติ ทีนี้อ้าวแล้วหน้าเว็บไปไหนนะคะ เนื่องจากในการสร้างหน้าเว็บนะคะ พอเราสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะยังไม่แสดงผล เราจะต้องไปใช้คำสั่งในการดึงข้อมูลนะคะ ที่เป็นเมนูต่างๆเนี่ยขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการนำเอาหน้าเว็บหรือว่าเมนูของเราขึ้นไปไว้บน Blog นะคะ ให้เราดูที่เมนูด้านซ้ายมือนะคะ เราจะเจอเมนูที่เขียนว่ารูปแบบให้คลิกเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะปรากฏนะคะ รูปแบบของหน้าจอทั้งหมด เช่น การจัดวางส่วนหัวนะคะ แล้วมีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะคะ เอ่อ ให้ทุกคนดูตรงเมนูที่เขียนว่า Slide Bar Left หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นการแสดงเมนูด้านซ้ายมือนะคะ เราจะต้องทำการคลิก คำว่าเพิ่มแกดเก็ตนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเอาหน้าเว็บมาแสดงนะคะ ให้เราเลื่อน หน้าจอลงมาจนกระทั่งเจอคำว่าหน้าเว็บนะคะ คลิกเครื่องหมายบวกค่ะ สังเกตเห็นนะคะว่าด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีการติ๊กเครื่องหมายถูกที่หน้าแรกไว้ นั่นหมายความว่า เขาจะทำการแสดงบทความที่เราได้ทำการแทรกไว้ที่เป็นบทคัดย่อนะคะ ทีนี้เนี่ยก็จะมีหน้าเว็บของเราที่เราสร้างไว้ แต่ว่ายังไม่ได้ถูกคลิกเครื่องหมายถูกข้างหน้า แสดงว่ามันจะไม่แสดงผลบนหน้าจอ สำหรับวิธีการเอาเมนูนะคะ ขึ้นไปแสดงผลบนหน้าของ Blog นะคะ ก็คือเราจะต้องทำการติ๊กเครื่องหมายถูกด้านหน้าของเมนูของเรานะคะ ว่าเราต้องการเอาอะไรขึ้นไปบ้างนะคะ เรียงลำดับเลยค่ะ ตั้งแต่หลักการและเหตุผล วัตถุประสงค์ เป้าหมายนะคะ ผลที่คาดว่าจะได้รับ เอกสารที่เกี่ยวข้อง วิธีการดำเนินโครงการ ผลนะคะ สรุป ปัญหาอุปสรรคนะคะ แล้วก็ สื่อการสอนผู้จัดทำเรียงทั้งหมดแบบนี้แล้วนะคะ ในกรณีที่มันมีการสลับกันนะคะ สมมติว่าเราจะให้ผู้จัดทำเนี่ยขึ้นก่อน เราก็สลับ เนี่ยค่ะ สลับได้หมดเลยค่ะ แล้วก็เช็คอีกรอบนึงนะคะว่าถูกไหม ถ้าไม่ถูกก็แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วคลิกคำสั่งบันทึกเลยนะคะ พอบันทึกเสร็จนะคะ ตรง Slide bar left หนึ่งเนี่ย ก็จะมีคำว่าหน้าเว็บขึ้นมาให้ ซึ่งถ้าเราคิดว่าเรายังเรียงลำดับไม่ถูก สามารถเข้ามาที่หน้านี้นะคะ เขาจะอยู่ในเมนูออกแบบ แล้วก็คลิกปุ่มแก้ไข จะเจอหน้าเดิมนะคะอ่าทีนี้เราจะทำการติ๊กเครื่องหมายถูกออกเพื่อให้เขาไม่แสดงผลหรือว่าสลับที่ก็ได้ พอจัดการเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็บันทึกเลยค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราไปดู Blog นะคะว่าข้อมูลขึ้นมาหรือยัง เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราจะมีเมนูด้านซ้ายมือนะคะ เรียงลำดับตามที่เราเลือกไว้ เราลองคลิกดูนะคะว่าอาจจะมีข้อมูลที่เราทำการ ใส่ข้อมูลเอาไว้หรือเปล่านะคะ เช็คให้ถูกต้องเรียบร้อยเลยค่ะ สำหรับการทำ Blog ก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ ตั้งใจทำกันนะคะ